สวัสดีค่ะ ชื่อครูพลอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Crowd วัน นะคะ Crowd วัน คืออะไรนะคะ Crowd วัน คือแพลตฟอร์มดิจิตอลออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ Crowd วัน ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางค่ะ ในการรวบรวมลูกค้านะคะ มาเจอกันกับคู่ค้าหรือว่าเจ้าของกลุ่มอุตสาหกรรม หรือว่าเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้ Crowd วัน เอารายได้จากไหนมาจ่ายให้กับสมาชิกนะคะ Crowd วัน มีรายได้หลักนะคะ มาจากกลุ่มอุตสาหกรรม หรือว่ากลุ่มเจ้าของแพลตฟอร์มค่ะที่มาลงโฆษณาใน Crowd วัน แล้วสมาชิกนะคะ หรือว่าลูกค้าของ Crowd วัน นี่แหละนะคะ หรือจากคนทั่วโลกเลยนะคะ เข้ามาใช้บริการแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มาลงโฆษณานะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยเจ้าของแพลตฟอร์มหรือว่าเจ้าของอุตสาหกรรมค่ะ ก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะต้องแบ่งครึ่งหนึ่งของผลกำไรที่เกิดขึ้นนะคะ ให้กับแพลตฟอร์มของ Crowd วัน พอ Crowd วัน นะคะ ได้ผลกำไรจากแพลตฟอร์มเหล่านี้มานะคะ ก็เอามารวบรวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็แบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปพัฒนาระบบส่วนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบ่งคืนให้สมาชิก Crowd วัน หรือว่าลูกค้าของ Crowd วัน ที่ช่วยขยายระบบหรือว่าขยายฐาน user นะคะ วันนี้ถ้าใครอยากมีรายได้กับแพลตฟอร์ม Crowd วัน นะคะ อยากรู้รายละเอียดว่าต้องทำยังไงตามต่อกันใน อี พี สอง ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ